Gossip บันเทิง 5 สนับสนุน สวัสดีค่ะ พบกับพิต้านะคะ กับ Gossip บันเทิง 5 ที่จะทำให้คุณผู้ชมเพลิดเพลินไปกับข่าวฮอตๆในวงการบันเทิงแบบไม่ตกเทรนด์ตลอดเวลาดีๆ แบบนี้กับเราทางททบ 5 ค่ะ อีกหนึ่งโมเมนต์สำคัญนะคะ เวลาเราไปงานแต่งงานก็คือการโยนช่อดอกไม้นะคะสำหรับสาวโสดให้มารับกันนั่นเองนะคะ ซึ่งเขาก็บอกว่าถ้าเกิดสาวโสดคนไหนได้รับช่อดอกไม้นี้ไปนะคะ ก็จะได้เป็นเจ้าสาวคนต่อไป เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันดีกว่านะคะ ว่ามีดาราสาวคนไหนของเรานะคะ ที่เขาเรียกว่าเป็นมือกาวสามารถรับช่อดอกไม้ได้สำเร็จ เริ่มกันที่สาวเมพิชชนาธิ์ที่เรียกได้ว่ามือกาวสุดๆ เพราะเธอเป็นสาวโสดที่สามารถแย่งชิงช่อดอกไม้ในงานแต่งงานมาได้ถึง 6 งานแล้ว ทั้งงานแต่งงานของสาวนาเดีย งานแต่งงานของสาวเอมี่กลิ่นประทุม งานแต่งงานของสาววุ้นเส้นวลิธิภา งานแต่งของสาวเป้ยปานวาด งานแต่งของหนุ่มเล็กฝันดี และล่าสุดเธอก็คว้าดอกไม้ได้อีกแล้วในงานแต่งงานของสาวกระแตสุภักษรค่ะ ถัดมาที่นักร้องสาวสุดสวยอย่างสาวแคทลียาอิงลิชที่ทุ่มทุนสุดๆ ด้วยการโผล่ถลาทุ่มทั้งตัวเพื่อแย่งชิงดอกไม้ในงานแต่งของน้องสาวคนสนิทอย่างสาวเจนนี่เจนนิเฟอร์และหนุ่มอั๋นสราวุธ จนได้ช่อดอกไม้มาครองสำเร็จ ซึ่งงานนี้สาวแคทก็ออกอาการดีใจสุดๆ ไปเลยค่ะ สำหรับตอนนี้นะคะ เราไปดูข่าวกันค่ะ ช่วง Hot Gossip รออยู่แล้วค่ะ
Hot Gossip ข่าวแรกของเราในวันนี้ถือว่าเป็นค่ำคืนแห่งความหวานของคู่รักมาราธอนสำหรับนักร้องสาวเสียงดีอย่างสาวลิเดียสลันลัดและแฟนหนุ่มสุดรักอย่างหนุ่มแมทธิวดีนที่ทั้งคู่ได้เข้าประตูวิวาห์เป็นที่เรียบร้อยแล้วละค่ะ งานนี้ก็ได้จัดขึ้นอย่างหรูหราอลังการท่ามกลางญาติพี่น้องเพื่อนสนิท รวมไปถึงคนในวงการบันเทิงและแวดวงสังคมที่ได้มาร่วมแสดงความยินดีกับคนทั้งคู่ ไม่รู้ว่างานนี้จะรู้สึกยังไงบ้าง ไปฟังจากปากทั้งคู่กันเลยค่ะ
เป็นหนึ่งวันที่เราสองคน happy สุดๆ ดีใจแล้วก็รอมานานจริงๆฮะก็บอกว่าผมก็จะดูแลอย่างดีที่สุด ไม่ทำให้เขาร้องไห้ ไม่ทำให้เขาเสียใจฮะน้องเหรออะไรอย่างเงี้ยฮะว่าไงฮะ เอาไง
<laughs> ก็น่าจะภายในปี2 ปีอะไรอย่างงี้มั้งคะขอทำงานก่อนนะคะ น่าจะเป็นนางสาวอยู่ค่ะ
สาว สาว
<laughs> คงเป็นนางสาวแล้วก็เปลี่ยนนามสกุลค่ะ
ใช่
ก็รู้สึกดีใจค่ะ ที่เราจะได้ใช้ชีวิตที่เหลือด้วยกันนะคะ ก็ขอบคุณที่รักกันมาโดยตลอดค่ะ
อืม thank you.
<laughs>
ถัดมาที่นางเอกสาวหน้าลูกครึ่งอย่างสาวยาย่าอุรัสยาที่เพิ่งจะผ่านพ้นวันเกิดของเจ้าตัวมาได้ไม่นาน ก็เจอกระแสดราม่าเข้าจนได้ หลังจากที่มีนางเอกสาวอย่างสาวมิ้นท์ชาลิดาได้ลงรูปไอจีอวยพรวันเกิดคู่กับสาวยาย่างานนี้ก็เลยเกิดกระแสสาดน้ำลายกันของแฟนคลับทำนองที่ว่าสาวมิ้นท์เนี่ยสร้างภาพ ส่วนสาวยาย่าก็โดนแขวะว่าเฟกซะอย่างนั้น งานนี้เจ้าตัวจะว่ายังไงไปฟังกันเลยค่ะ
จริงเหรอคะ ไม่รู้ว่าหนูยังไม่ได้เข้าไปดูเลย เขาเขียนว่าอะไรอะ จริงเหรอ อืม แล้วแต่เขาค่ะ <laughs> ไม่ไม่ค่ะก็อย่างที่บอกบ่อยๆค่ะก็ Instagram เป็นพื้นที่ที่แบบว่าฟรีมากๆเพราะฉะนั้นใครจะคิดอะไรก็ไม่มีปัญหาค่ะ
กลับมาดูกันต่อดีกว่านะคะว่าจะมีสาวโสดคนไหนบ้างที่สามารถแย่งชิงช่อดอกไม้ในงานแต่งงานมาได้สำเร็จค่ะ มาต่อกันที่สาวแอนทองประสมที่ก็เคยคว้าช่อดอกไม้ได้จากงานแต่งของเพื่อนสาวคนสนิทอย่างสาวนัทมีเลียและหนุ่มอ้ำอธิชาติมาครองได้สำเร็จ ซึ่งงานนี้สาวแอนก็เอ่ยปากว่าไม่ค่อยสมศักดิ์ศรีเท่าไหร่ เพราะเจ้าสาวนั้นเล่นสั่งห้ามเพื่อนคนอื่นมาแย่งช่อดอกไม้จากเธอ แต่นั่นก็เป็นโมเมนต์ที่เรียกเสียงฮือฮาในงานได้ไปอย่างไม่น้อยเลยล่ะค่ะ สำหรับตอนนี้นะคะ เราไปดูข่าวกันค่ะ ช่วง Hot Gossip รออยู่แล้วค่ะ
มาต่อกันที่นางเอกสาวอารมณ์ดีอย่างสาวแพทณปภาหลังจากที่เจ้าตัวได้โชว์สเต็ปการเต้นสุดเหวี่ยงแบบขั้นเทพในกระบวนแห่นาคของเพื่อนชายคนสนิท งานนี้ก็เลยทำให้เป็นกระแสดราม่าในโลกโซเชียลถึงความไม่เหมาะสมของเจ้าตัวว่า เป็นดาราควรจะสำรวมให้มากกว่านี้ เจอข่าวเมาส์แรงขนาดนี้เจ้าตัวจะว่ายังไงบ้างล่ะคะ
คุณพระคือต้องชี้แจงแถลงไขก่อนนะคะว่ารำหน้านาค นะไม่ใช่งานศพส่วนใหญ่รำหน้านาคก็จะเป็นแนวนี้หมด มันผิดตรงที่ว่าเป็นแพทณปภาแค่นั้นแหละ แล้วก็จะมีกระแสซึ่งส่วนน้อยมาก ที่โลกสวยแบบว่ารับไม่ได้อะไรอย่างงี้แต่ส่วนใหญ่แล้ว 90% เป็นคนที่อยู่ในโลกความเป็นจริงค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยแพทก็เป็นคนหนึ่งที่ไม่ได้โลกสวยเป็นคนหนึ่งที่อยู่ในโลกความเป็นจริงก็เลยอยู่ในพวก 90% ไม่เป็นไร 10% เราปล่อยผ่านได้
มาถึงช่วง Inside Gossip แล้วนะคะสำหรับวันนี้ต้าจะพาคุณผู้ชมไป Inside เรื่องอะไรติดตามได้ในช่วงนี้เลยค่ะ Inside Gossip.
Inside Gossip ของเราในวันนี้กลายเป็นประเด็นดราม่าไปซะแล้วล่ะค่ะสำหรับสาวลิเดียสลันลัดที่เพิ่งจะควงแขนหวานใจอย่างหนุ่มแมทธิวดีนจัดงานฉลองมงคลสมรสไปเมื่อวันเสาร์ที่ 21 มีนาคมที่ผ่านมา ภายในงานแต่งช่วงกลางคืนของสาวลิเดียเนี่ยก็ได้สวมชุดเจ้าสาว เป็นชุดซีทรูลายดอกสีขาวยาวลากพื้น ที่เผยให้เห็นผิวสวยๆภายในอย่างชัดเจน งานนี้ก็ทำเอาหลายๆคนมองว่าไม่เหมาะสมจนเกิดกลายเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักลงบนโลกโซเชียลทันทีค่ะแหมอันนี้ก็ถือว่าเป็นมุมมองของอะไรของมันเอาเป็นว่า Gossip บันเทิงของเราจะมายุ่งก็แล้วกันนะคะ มีข่าวดีมาบอกกันอีกแล้วจ้าสำหรับครั้งแรกในประเทศไทยกับบัตรกดเงินสด K-Express Cash และของพรีเมียมลาย character มี Teddy House Limited Edition ที่ออกแบบพิเศษได้เฉพาะธนาคารกสิกรไทย เป็นเจ้าของบัตรและของพรีเมียมน่ารักน่ารักแบบนี้ได้ง่ายๆ เพียงสมัครบัตรกดเงินสด K-Express Cash พร้อมบริการหักบัญชีอัตโนมัติ และชำระเงินคืนตามที่กำหนด รับไปเลยกระเป๋า Teddy House Shopping Bag กระเป๋า Teddy House Traveling Bag และรับสิทธิ์ส่งหมอนข้างหมี Teddy House ให้กับคนพิเศษ สามารถสมัครได้วันนี้ถึง 31 พฤษภาคมนี้ที่ธนาคารกสิกรไทย โทร 02-888-8888 กด 04 หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ kasikornbank.com/kexpresscash แฟนๆน้องหมี Teddy House ห้ามพลาดนะคะ
สำหรับวันนี้หมดเวลาของต้าแล้วก็ Gossip บันเทิง 5 แล้วนะคะ อย่าลืมติดตามข่าวสารรายละเอียดเพิ่มเติมของเราได้ใน Facebook Fanpage ของเราที่ Gossip บันเทิง 5 แล้วก็ยังมี Instagram ด้วยนะคะที่ Gossip บันเทิง 5 เช่นกันค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณสำหรับสถานที่ถ่ายทำที่นี่ด้วยนะคะ ที่ Radisson Suite Bangkok สุขุมวิทแล้วก็ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ของเรากับ Black Canyon ด้วยค่ะ วันนี้ต้าต้องขอลาไปก่อนแล้วนะคะ พบกับเราได้ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ